สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mormui Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปต่อเนื่องนะคะ สืบจาก คลิปที่แล้วนะคะ เป็นการทายดวงรายสัปดาห์ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปของท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะมีผลนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ การทำนายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นนะคะ อาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจใครบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ถูกใจเลยก็ได้เนาะนะคะ แต่ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวหมอมุ้ยนะคะจะเลือกไพ่ให้กับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ อ่า ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรนะคะ เกิดขึ้นกับท่านบ้าง หนึ่งเหรียญ The Magician The High Priestess ราชินีจันทร์ The Chariot ไพ่ม้าศึกนะคะ สี่ไม้เท้า สวยงามค่ะ สิบดาบ สิบเหรียญ อัศวินไม้เท้า หนึ่งดาบ และ กงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ Wheel of Fortune นะคะ เดี๋ยวขอดูซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ในรอบสัปดาห์นี้นะคะของท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ท่านจะมีเกณฑ์นะคะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม บางท่านบางราย คิดที่จะมีลูกใหม่ ได้ลูกน้องใหม่ บริวารใหม่ แต่งลูกเขย ลูกสะใภ้เข้าบ้านใหม่ หรือตัวเรานั่นแหละ จะได้ไปอยู่ในกลุ่มใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ ครอบครัวใหม่ๆ ใครที่ตกงานบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งาน จะได้งานทำแล้วนะ จะไม่ตกงานแล้วนะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจนะคะ การค้าการขายหรือธุรกิจส่วนตัว เจ้าของกิจการนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นการลงทุนใหม่ เป็นในลักษณะของความมั่นคงระยะยาวนะคะ แต่อุปสรรคปัญหาครั้งนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายเลยในเรื่องของการประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เริ่มต้นแต่ระหว่างทางมันมีแต่เขาเรียกว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเอาแบบนี้นะคะ แต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ กิจการท่านที่ทำเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะ กิจการที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการติดต่อเจรจาการพูดการเป็นทูต การแปลภาษา นะคะ รวมใน รวมถึงเกี่ยวกับที่เป็นหมอนวด หมอดูนะคะ ท่านที่เป็นนักวิเคราะห์ consult อะไรต่างๆ บอกเลยว่าเฮ้ยธุรกิจของคุณนะคะ มีความโดดเด่นจะมีลูกค้านะคะ เข้ามานะคะ จากความมั่นคงหรือจากคุณภาพของคุณที่คุณได้ สร้างไว้แล้วก่อนหน้านี้ นะคะ บางท่านบางรายอาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่นะคะ เข้าร้านใหม่หรือปรับปรุงตกแต่งร้านใหม่นะคะ มีอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างผลบุญผลบุญที่คุณทำนะคะ มีโอกาสที่จะส่งผลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาส่วนตัวนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะเออมีโอกาสที่จะได้แบบดูแลหรือพลังบุญของคุณที่ส่งให้กับท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะ พลังล้นพลังเริ่มเต็มแล้วนะคะ ถามว่า ตัวคุณจะรู้สึกแฮปปี้มีความสุขเนาะถึงมันอาจจะยังไม่ได้สุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะคะการเงินของคุณบอกเลยว่าถ้าอยากที่จะให้การเงินการทองเนี่ยเข้าดีทำยังไงรู้ไหม ปากของคุณวาจาของคุณค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นตื่นเช้ามาหรือก่อนนอนให้อวยพรตัวเองอวยพรอะไรก็ได้ว่าฉันจะเป็นคนโชคดีหลับฉันก็ได้เงินเข้าบัญชีตื่นฉันก็ต้องมีโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาอะไรแบบนี้ให้คุณพูดแบบนี้นะคะอยู่ดีๆก็อาจจะมีเงินโอนเข้าบัญชีแบบว่าเฮ้ยต่อเนื่องอะตลอดทั้งสัปดาห์กันเลยทีเดียวเนาะ เขาบอกว่าให้ระมัดระวังการโดนอิจฉาตาร้อนนะคะ จากคนใกล้ตัวจากคนคิดไม่ถึง หรือ พี่น้องหรือกลุ่มญาติของคุณนั่นแหละ อาจจะมีบางคนที่เห็นว่าเฮ้ยคุณประสบความสำเร็จนะ เขาเหล่านั้นอาจจะมีคิดแอบอิจฉาเล็กๆนิดนึงว่าเฮ้ยทำไมเรียนมาด้วยกันทำอะไรก็ทำมาพร้อมกันแต่ทำไมช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นในหลายๆด้านมากกว่ามันก็อาจจะมีนิดนึงเนาะเกี่ยวกับอารมณ์นอยของผู้หญิงจะมีการเมาท์มอยกับกลุ่มเพื่อนที่ทำงานบ้างอะไรบ้างแต่คุณก็ไม่ต้องไปเขาเรียกว่า no สน no care ละกันนะคะเพราะว่าตัวเราก็มีดี กว่าเขาอยู่แล้วเนาะไม่ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ คนในครอบครัวนะคะช่วงนี้นะคะจะมีในเรื่องของการเดินทางมาหา นะคะอยู่ดีๆก็อาจจะมีกลุ่มญาติหรือมีการแบบว่านัดแนะมาหาคุณที่บ้านหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแต่มองว่าสืบเนื่องมาจากการที่อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นเนาะว่าคุณจะมีการขึ้นบ้านใหม่ อ่า ทำบุญร้านใหม่อะไรแบบนี้นะคะก็จะมีกลุ่มญาติหรือมีคนเดินทางมาหาเลยทีเดียวเช่นกันนะจ๊ะใครที่ ไม่ได้คุยกับญาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยบอกเลยว่าจะมีโอกาสติดต่อเซฮัลโหลหากันแล้วก็จะมีการนัดแนะกันมาหาด้วยในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ กลางกลางสัปดาห์ให้ระมัดระวังนะคะการที่คุณกำลังตื่นเต้นการที่คุณกำลังที่จะ alert กับสิ่งใหม่ๆสิ่งรอบตัวใหม่ๆที่คุณรู้สึกอุ๊ยฉันรู้สึกพอใจนะคะช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยให้ระมัดระวังเลยสุขภาพของคุณมันจะส่งผลถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อถึงขั้นที่เจ็บป่วยไม่สบายกันเลยทีเดียว หมอมุ้ยมองว่ามาจากภาวะที่แบบเฮ้ยโหมงานหนักหรือใช้สมองเยอะเกินไป รวมไปถึงนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความรัก ใครที่มีคนคุยอยู่นะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยที่จะชัดเจนเท่าไหร่นักเนาะจะเป็นในลักษณะของการล้มทั้งยืนเลยเพราะว่ามารู้อีกทีเนี่ยเฮ้ยเขามีคนคุยอยู่แล้วอะหรือสรุปแล้วเขาไปเปิดตัวกันตอนไหนเขายังคุยยังบอกคิดถึงเราอยู่เลยอะไรแบบเนี้ยคุณให้ระมัดระวังที่จะเจอสถานการณ์แบบนี้เข้ามาเนาะส่วนท่านใดที่มีคู่นะคะก็คือมีคู่อยู่แล้วภายในรอบสัปดาห์นี้นะคะจะมีการที่เสียสละอะไรต่อกันมากขึ้นนะคะเรียกง่ายๆว่ามีเท่าไหร่ให้หมดตัวมีเท่าไหร่ทุ่มหมดหน้าตักไม่ได้รักแค่เรานะคะแต่เป็นการที่รักครอบครัวอีกฝ่ายด้วยถ้าคุณมีแฟนแฟนของคุณก็ค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยรัก รักพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณด้วยเช่นกันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กันมากนะคะพร้อมที่จะยอมสู้ยอมเหนื่อยไปด้วยกันนะคะเพื่ออนาคตความมั่นคงของคุณทั้งสองนะคะ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่างคุณและคนรักบางทีบางครั้งนะคะ ชอบพูดจาแบบว่ากดดันกัน ทำให้อีกฝ่ายรู้สึก เฮ้ย ไม่รู้จะทำให้ได้หรือเปล่า แล้วอาจจะทำให้ฝ่ายที่ได้ยินคำพูดนี้เนี่ย รู้สึกเหนื่อยและท้อใจไปเอง อืม ให้เรามาระวังไอ้จุดๆนี้ด้วยเนาะ อารมณ์และคำพูดนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของ การที่คิดที่จะ คบเพื่อนหรืออะไรก็ตาม ถ้ามีใครเข้ามาใหม่หรือมีคนที่แบบเข้ามาชักชวนคุณลงทุนอะไรต่างๆ แนะนำว่าควรที่จะพินิจพิจารณาให้ดีนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าไพ่เตือนขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังที่จะเดือดร้อน ระมัดระวังที่จะต้องล้มละลาย เพียงแค่ปลายปากกาของคุณ เผลอไปเซ็นอะไรที่ไม่ได้อ่านละเอียดเนี่ย บอกเลยว่าจะกลายเป็นหนี้สินก้อนใหญ่เข้ามาเลยนะจ๊ะ ให้ระวัดให้ระมัดระวังนิดหนึ่ง ปลายปลายสัปดาห์นะคะของคุณนะคะ จากที่เหนื่อยที่หนักอะไรมาแล้วเนี่ย คุณมีโอกาสได้รับข่าวดี ข่าวดีหนึ่ง ข่าวดีอาจจะเป็นโชคดีได้รับมรดกหรือได้รับกองทุน หรือเงินอะไรที่ฝากประจำหรือฝากเก็งกำไรไว้ ก็มีโอกาสที่จะได้รับช่วงปลายปลายสัปดาห์เช่นกันเนาะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นแหละมาจากสุขภาพที่ช่วงกลางกลางสัปดาห์ เพราะว่าคลิปนี้นะคะจะมีคลิปนะ เอ่อ มีผลตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ช่วงกลางๆสัปดาห์ก็ลองนับวันที่หมอมุ้ยพูดหรือบอกไปนะจ๊ะ สุขภาพเนาะอย่างที่พูดไปให้ระมัดระวังเลยเกี่ยวข้องในเรื่องของการเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานจนถึงขั้นที่แบบเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วว่าต้องขอพักหรือแบบหลับไปตอนไหนโดยที่ไม่รู้ตัวอีกอย่างหนึ่งให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอยู่ดีๆก็ขาอ่อน อ่อนแรงอ่อนเปรี้ยเพลียแรงนะคะโรคปวดหลังโรคภูมิแพ้ก็ยังคงอยู่นะจ๊ะ ช่วงนี้มันจะเหนื่อยขาอ่อนเพราะว่าบางทีบางครั้งเอ่อเดินทั้งวันเลยวิ่งทั้งวันเลยทำงานทั้งวันขับรถทั้งวันอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะเสริมดวงเสริมบารมีให้กับท่านที่เกิดวันเสาร์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะมองว่าหนึ่งเป็นท่านอ่ะพระราหูนะคะ พระราหูจะให้โชคมีโอกาสไหว้พระพระราหูสองนะคะพระพิฆเนศนะคะพระราหูพระพิฆเนศแล้วก็เน้นนะคะอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณเคยติดสินบนไว้เกี่ยวกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายงูหรือพญานาคลองนึกดูเนาะถ้ามีโอกาสก็ไปกราบไหว้ท่านนะคะจะทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันติดที่มันขัดเนี่ยมันมีโอกาสจะคลี่คลายไหลลื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะชาววันเสาร์นะคะที่ฟังจนจบคลิปแล้วนะคะท่านใดที่ถูกใจในเรื่องของคำทำนายฝากในเรื่องของการกดติดตามช่อง Mormui Tarot นะคะแล้วก็